สวัสดีค่ะ สาวๆนะคะ ที่ติดต่อกับชาวต่างชาตินะคะ เวลาคุณติดต่อพูดคุยกันเนี่ยนะ คุณได้คุยถึงครอบครัวเขาไหม บางคนมีโอกาสได้เดินทางไปที่ต่างประเทศนะคะ ไปเจอครอบครัวเขาแบบนี้ดีนะ เราจะได้รู้จักไงว่า ครอบครัวเขาเป็นยังไง พ่อแม่เป็นยังไง คนที่มีพ่อแม่อยู่พี่น้องญาติญาติเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ดีนะ เราจะได้รู้ว่าเวลาเราเนี่ยใช้ชีวิตร่วมกับเขาแล้วเนี่ย เราจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบไหน ครอบครัวเขาดีไหม หรือครอบครัวเขานิสัยใจคอไปในทางไหนนะคะ มีฝรั่งหลายๆคนเนี่ยประสบปัญหาเรื่องครอบครัวสามี เรื่องญาติ พ่อแม่พี่น้อง หลากหลายเลยนะ หลายๆคนโชคดีนะคะ พ่อแม่รักเอ็นดู ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ใครที่เหมือนโบ๊ทนะ ตอนที่โบ๊ทติดต่อกับมิสเตอร์เนี่ย โบ๊ทไม่ได้มาที่อเมริกาก่อน มิสเตอร์เล่าให้ฟังนะคะ ว่าที่บ้านเขาเนี่ยแต่ละคนเป็นยังไงนะคะ แม่เป็นยังไง ญาติพี่น้องเป็นยังไง เขาอยู่กันแบบไหนนะคะ นิสัยใจคอเป็นยังไงนะคะญาติพี่น้องแม่ของมิสเตอร์เนี่ย เป็นคนที่เขาไม่ยุ่งกันนะคะ ไม่สุงสิง เขาอาจจะสุงสิงกันก็ได้ แต่เขาไม่มาสุงสิงมายุ่งอะไรกับป้าโอ๊ตไง บ้านของญาติญาติของแม่นะคะ อยู่ทางเหนือของอเมริกาเลยจ้า นอร์ทดาโกตานะคะ เป็นรัฐที่หนาวมากๆนะคะ คุณสนใจอยากเห็นว่าความเป็นอยู่ของครอบครัวของบ้านมิสเตอร์เป็นยังไงนะคะ ที่ช่องโอ๊ตค่ะมิสเตอร์พาโบ๊ทไปหาอยู่หลายๆครั้งนะคะ โบ๊ทมีโอกาสได้เจอครอบครัวเขาทุกคนครั้งแรก หลังจากที่โบ๊ทอะย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ มิสเตอร์พาไป ทุกคนก็พูดคุยกับโบ๊ทดีนะคะ เราไม่ได้ยุ่งสุงสิงกันมาก เพราะเราอยู่ไกลกัน ทุกครั้งที่มิสเตอร์พาโบ๊ทไปที่บ้านที่ครอบครัว ก็จะพูดคุยกันปกติเท่าที่เขาจะคุยกับโบ๊ทได้อะเพราะเขาก็คิดแหละว่าโบ๊ทจะคุยกับพวกเขารู้เรื่องแค่ไหนไง อันนี้ก็เป็นในส่วนของโบ๊ทนะคะ ก่อนที่จะมาคุยก่อนให้รู้ก่อนนะคะ หลายๆคนเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าครอบครัวเป็นยังไง พ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นยังไง พอมาอยู่ด้วยกันแล้วก็มีปัญหานะคะ หลายๆคนอยู่บ้านไม่ห่างจากญาติพี่น้องมากนัก เวลามีกิจกรรมต่างๆ ตาม เทศกาลของประเทศนั้นๆเนี่ย ที่จะเป็นเรื่องของการรวมญาติอย่างเงี้ย ก็สะดวกในการเดินทาง หลายๆคนมีปัญหากับทางญาติพี่น้องของสามี ไม่อยากจะไปร่วมงานเรื่องเยอะอะไรมากมายอ่ะ ปัญหาที่หลายๆคนเล่าให้ฟังใน YouTube ก็มีเยอะนะคะ ใครที่ติดต่อกับผู้ชายต่างชาติอยู่นะคะ ไปดูไปฟังประสบการณ์ของแต่ละคนแล้วเอามาปรับตัวเอง อย่าลืมนะว่าเราต้องรู้จักไว้บ้างนะคะว่าครอบครัวของสามีเนี่ยแต่ละคนเขาเป็นยังไงการใช้ชีวิตของเขายังไงนะ หลายๆคนคุยแล้วรู้แล้วพอมาใช้ชีวิตจริงๆเป็นอีกแบบหนึ่งก็มีนะ วันนี้มาคุยกันเรื่องของครอบครัวเครือญาติของผู้ชายที่จะมาเป็นสามีเรานะจ๊ะ รู้ไว้ล่วงหน้าก็ดีนะ เราจะได้เตรียมตัวรับมือเอาไว้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะ